ตามมาค่ะเดี๋ยวจะพาไปกินของเด็ด สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวหลบเมือง วันนี้นะคะมาพบกับครีมค่ะ ที่จะพาทุกคนไปเสาะหาของดีของเด็ดที่ห้ามพลาด วันนี้ครีมพาทุกคนมาที่จังหวัดเชียงรายค่ะครีมจะพาไปชิมของกินอร่อยๆ และก็ชมวิวทิวทัศน์สวยๆของเชียงรายกัน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไง ถ้าอยากรู้แล้วตามมาดูกันเลยค่ะ เมนูที่ครีมจะพาทุกคนมากินวันนี้ก็คือข้าวซอยไก่นั่นเองค่ะนี่หน้าตาน่าทานมากเลยเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเปิดมาถึง34 ปีแล้วค่ะเราต้องมาชิมซะหน่อยว่าอร่อยจริงหรือเปล่า อร่อยมากเลยค่ะทุกคนคือไก่เนี่ยใหญ่มากจริงๆให้แบบน่องใหญ่มากข้าวซอยไก่แนะนำนะคะเดี๋ยวครีมขอตัวไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวต่อค่ะ อิ่มมากเลยค่ะทุกคนต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้ครีมการันตีความอร่อยค่ะแต่เหมือนเดิมนะมากับครีมไม่ได้กินอย่างเดียวนะจ๊ะเพราะว่าครีมจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งด้วยค่ะตามครีมมาเลย ได้มาเชียงรายทั้งทีนะคะก็ต้องขอแวะเที่ยวแวะช็อปให้คุ้มสักหน่อยค่ะครีมนะคะจะพาทุกคนมาแวะซื้อของฝากที่ Hug Village Brand ค่ะนั่นก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะผลิตภัณฑ์ทำมือบ้านจงเจริญถ้ามาเชียงรายแล้วก็ต้องห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาดค่ะตามมาด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวครีมนะคะจะมาหาชุดสวยๆค่ะไว้ถ่ายลงโซเชียลสักหน่อยและตอนนี้ครีมก็อยู่ที่นี่เลยค่ะกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ทำมือบ้านจงเจริญเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะครีมก็อยู่กับประธานค่ะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ทำมือบ้านจงเจริญนั่นเองนะคะหรือว่าพี่แต๋วเดี๋ยวให้พี่แต๋วแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แต๋วฮักวิลเลจนะคะ หรือพี่วิไลนาไพวันนะคะ ก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ทำมือบ้านจงเจริญค่ะฮักวิลเลจค่ะ
โอ้ชื่อเพราะมากเลยค่ะอยากจะทราบถึงประวัติความเป็นมาหน่อยค่ะ
ประวัติความเป็นมาของที่นี่เราก็รวมตัวกันผลิตงานทำมืองาน handmade นะคะ ตั้งแต่ปี 48 ค่ะ
ครีมอยากเห็นมากกว่านี้ได้ไหมคะผ้าปักมือ
ได้เลยค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะพามาดูงานผ้าปักนะคะ ที่กลุ่มเนี่ยค่ะก็จะเป็นงานฝีมือของกลุ่มผู้สูงอายุเป็นหลัก แล้วก็เป็นกลุ่มของเกษตรกร กลุ่มผู้ว่างงานนะคะ ที่อยู่ในชุมชนเรา แล้วก็ไม่มีรายได้เสริม มีรายได้ไม่แน่นอนอะไรต่างๆนี้ เราก็มารวมกลุ่มกัน ใครอยากมารับงานไปทำที่บ้าน เราก็ ให้งานไปทำ เทคนิคของงานผ้าปักของเราอะค่ะ ก็จะให้เทคนิคกับแม่ๆไป 7 ข้อนะคะว่า สีเข้มไล่สีอ่อนอะไรอย่างนี้ การวางลวดลายต่างๆ เพราะฉะนั้นผ้าจะมีความงามความประณีตการไล่เฉดสีที่ไม่เหมือนใครค่ะ มันก็จะมีตั้งแต่ลายปักขั้นพื้นฐานไปจนถึงลายปักแบบขั้นสูง แล้วก็จะได้งานที่หลากหลาย แล้วก็แม่ๆสามารถเติมจินตนาการหรือความชอบของตัวเองลงไป ดังนั้นผ้าของ Hug Village ก็เลยจะเป็นผ้าที่มีความรักซ่อนอยู่ เราเลยใช้สโลแกนว่าปักด้วยมือสัมผัสด้วยหัวใจนะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเห็นลายผ้าปักสวยๆแบบนี้งานฝีมือมากๆใช้เวลาทำอย่างดีแล้วก็ปราณีตมากๆเลยมีการแบบว่าสอดแทรกวิถีชีวิตเข้าไปด้วยนะคะและที่สำคัญเลยยังช่วยเหลือคนในชุมชนด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยคิมขอไปดูสินค้าที่นำผ้าปักแบบนี้ไปทำได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปมุมโน้นกันนะคะ
เฮ้ยทางไหนคะ มุมโน้นใช่ไหมคะอ่ะพี่แต๋วนำเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไปกันค่ะ
แล้วก็มีป้ายแท็กของกรมการค้าภายในด้วยค่ะอยากจะทราบว่ากรมการค้าภายในเข้ามามีส่วนช่วยด้านไหนบ้างคะ
ค่ะ อย่างของกรมการค้าภายในเนี่ยมาช่วยกลุ่มได้เยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอนออนไลน์นะคะ ช่วงโควิดก็มาสอนเราเรื่องของการทำคอนเทนต์ การโพสต์นะคะ การจัดการเพจนะคะ การจัดการ
ค่ะ
IG ต่างๆหลังบ้านนะคะ ก็ทำให้มียอดขายออนไลน์เพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ เขาเรียกอะไรแบบกรมแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ แล้วก็กลุ่มได้รับการสนับสนุนแบบแน่นมากค่ะในตลอดทั้งปีที่ผ่านมา แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น แม่ๆมีงานทำตลอดทั้งปี แม้ทั้งจะมีแบบสถานการณ์โควิด พวกเราก็อยู่กันได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยทุกคนสุดยอดเลยค่ะวันนี้เนี่ยคิมได้รับความรู้เยอะมากๆจะบอกว่าสินค้าเนี่ยน่าซื้อทุกชิ้นเลยค่ะพี่แต๋วคะยังไงเนี่ยช่วยคิมเลือกได้ไหมคะพอดีอยากจะได้ชุดใส่ถ่ายรูปลงโซเชียล
ได้เลยค่ะ มีเสื้อผ้าสวยๆหลายชุดเลย แล้วแต่น้องจะชอบแบบไหน
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ช่วยเลือกเองค่ะ
โอเคค่ะทุกคน วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ทำมือบ้านจงเจริญนะคะเป็นหนึ่งในโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายค่ะที่กรมการค้าภายในเข้ามาช่วยส่งเสริมและพัฒนาโดยเชิญดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงอย่างอาจารย์ช้างหรือคุณศักดิ์จิระเวียงเก่าดีไซเนอร์และผู้ก่อตั้งแบรนด์ By 4 Creation มาออกแบบคอลเลกชันสินค้าใหม่ชุดโมเดิร์นอาข่าสอนการทำ pattern ที่ฉีกออกจากรูปแบบเดิมๆพัฒนาการออกแบบลายปักให้มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองให้มีความน่าสนใจร่วมสมัยและเพื่อสร้างการจดจำในจุดเด่นของงานปักของแบรนด์ Hug Village ค่ะให้มีการตกแต่งมุมไฮไลท์ของร้านที่เรายืนอยู่ที่นี่นะคะให้มีความน่าสนใจจะทำแผ่นพับเพื่อการเผยแพร่เรื่องราวน่าสนใจของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ทำมือบ้านจงเจริญอีกทั้งค่ะยังช่วยส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านตลาดออนไลน์และออฟไลน์พัฒนาเพจ Facebook Hug Village ผ้าปักมือคราฟเชียงรายเสื้อผ้ากระเป๋าย่ามผ้าซิ่นพวงกุญแจและแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆจัดทำป้ายหมู่บ้านทำมาค้าขายและจุดเช็คอินเก๋ๆไว้ถ่ายรูปและก็รวมไปถึงป้ายบอกทางเพื่อการเข้าถึงของกลุ่มลูกค้าใหม่ๆอีกด้วยค่ะ วิถีชีวิตล้านนาที่สงบเงียบ ใกล้ชิดพึ่งพิงธรรมชาติ มีบรรยากาศของภูเขาและต้นไม้ล้อมรอบ อาหารอร่อยๆแบบฉบับล้านนา ได้มาเห็นวิถีชีวิตท้องถิ่นของผู้คนที่นี่แล้วนะคะ ก็รู้ได้เลยค่ะว่าวัฒนธรรมวิถีชีวิต รวมไปถึงศิลปะอันงดงามที่ถักทอผ่านทางเนื้อผ้า เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ค่ะที่คิมอยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสสักครั้งกับที่นี่เชียงราย สร้างสรรค์โดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์